สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ มื้อนี้ งาน นมัสการ พระเจ้าใหญ่ งานปิดทองพระเจ้าใหญ่ นะครับ อยู่ที่อำเภอพุทไธสงอยู่วัดหงษ์พุทไธสงนะครับ เป็นมื้อที่ 3 งานเพิ่นเริ่มวันที่ 9 ฮอด 15 กุมภาพันธ์มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 นะครับ ผม มีโอกาสได้มาในช่วงมื้อที่ 3 นี้นะครับ มาเบิ่งภาพรวมๆในช่วงหัวค่ำตอนนี้พี่น้องยังบ่ทันเดินทางเข้ามาหลาย มีโอกาสได้ ย่างรอบๆบริเวณตอนหัวค่ำนะครับ เบิ่ง สถานที่การจัดงานทั่วๆไป สำหรับค่ำคืนนี้ สินค้ามีหลายพอสมควรนะครับ สินค้าส่วนมากก็สิเป็นพวก อาหารการอยู่การกินต่างๆ เป็นสินค้า เกี่ยวกับ อุปโภคบริโภคนะครับส่วนเครื่องใช้ของสอยก็เครื่อง ใช้ที่จำเป็นมีหลายสิ่งหลายอย่างนะ คือคล้ายๆกับตลาดนัดใหญ่ๆทั่วไป ดังนั้นพี่น้องเขาก็มีโอกาสก็มาเที่ยวชมได้นะครับผม ตามที่คลิปที่แล้วนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้ก็ได้ทำคลิปไปแล้วล่ะนะครับคลิปเกี่ยวกับการ ที่ว่าพระวิหารของ องค์พระเจ้าใหญ่นั้นค่อนข้างสวยงามนะครับทางพื้นทางหยังก็สีทองไปเมื่อปกติก็สิบ่ได้เป็นสีทองรูปแบบนี้นะครับ ปกติก็สิเป็น จำบ่ได้ว่าสีหยังแล้วล่ะนะครับแต่ที่แน่ก็บ่เป็นสีทองแบบนี้สีทองตัวนี้เมื่อปีที่แล้วสิอยู่นำรอบๆบริเวณ พระวิหารนะครับ รอบบริเวณก็หมายความว่าช่วงผมเอิ้นแอว <laughs> ช่วงเป็นฐานพระวิหารสิบ่ได้อยู่นำพื้น นะครับแต่ปีนี้ทางคณะกรรมการก็ได้ มีการปรับปรุงบูรณะขึ้นมาใหม่ เป็นรูปสีทองทั้งหมด ในตัวพระวิหาร หรือว่าในอุโบสถ นะครับแล้วนี่คนยังบ่ทันหลายนะครับมื้อคืนก็คาดว่าคนหลายอยู่มื้ออื่นวันสำคัญทาง พระพุทธศาสนาหรือว่าช่วงค่ำๆของมื้อนี้ก็สิเริ่มต้นไปนะครับโอ้เบิ่งแล้วก็บ่ต้องห่วงนะครับคนหลาย
จตุปัจจยานิ
มันก็สวยงาม ตอนนี้ผมมาก็อยู่ประมาณ เวลาก็4 โมงแลง4 โมงเข้า5 โมง
หิตายะ
เวลานี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
วัดหงษ์ อำเภอพุทไธสง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครับวัดเจ้าใหญ่ซึ่งเป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองของ พี่น้อง ชาวพุทไธสงชาวบุรีรัมย์แล้วก็พี่น้องชาว สารคามชาวสุรินทร์นะครับร้อยเอ็ดนะครับโคราชในจุดส่วนนี้นะครับเป็นจุดอยู่ศูนย์กลาง เป็นพระที่
ปัจจุปัจจัย
พี่ๆน้องๆมีโอกาสได้มากราบมาไหว้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะครับโดยความศรัทธาของ
เพื่อให้เป็นประโยชน์
องค์พระ
เพื่อความสุข
ซึ่งก็มีประวัติมายาวนาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะครับตามที่คนเข้าไปฟัง
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ดังนั้นก็ทุกปีนี้เพิ่นก็มีโอกาสได้จัดงานขึ้นปีละเที่ยในช่วงวันสำคัญของพระพุทธศาสนาวันเพ็ญเดือน 3นี่
เจ้ากรรมนายเว
ดังนั้นครับพี่ๆน้องๆก็อย่าลืมนะครับมา
ร
เที่ยวมากราบ ปิดทองพระเจ้าใหญ่กันปีนี้ผมเบิ่งทางในแล้วหมายความว่าเขาไปเบิ่ง ในพระวิหารนะปีนี้ทางนำการจัดใหม่นะครับสะอาดตา นี่จังซี่นะครับสะอาด สะอาดตาแต่จีแต่ก่อนนี่สินำเอา พระพุทธรูปนะครับ3รูปมาเรียงไว้ทางหน้าแต่ตอนนี้ยกออกไปเมื่อละนะครับยกออกไว้เรียงข้างเมื่อ นะครับถือว่า ออกแบบใหม่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับโล่งสวยงามเฮ็ดให้เวลา คนที่เข้ามากราบ ปิดทองนี่ก็ถือว่าบ่อังกันนะเป็นคนหลายๆก็คิดว่า แม่นอังก็มันก็บรรจุคนหลายๆของปีนี้ เบียดเยียด นะแออัดกันพอสมควรนะครับเพราะว่ากว่าสิเข้าไปหา องค์พระเจ้าใหญ่ได้ก็ค่อนข้างที่ยากลำบากพอสมควรนะเพราะว่าคนหลายแล้วก็มีพระพุทธรูป นะครับที่มา ปิดบังทางหน้าไว้นะครับบ่เห็น องค์สวยงามจังซี่นะครับอันนี้ เดี๋ยวเข้าไปจากประตูทางด้านภายนอกก็สวยงาม สิ่งที่เป็นห่วงในการมากราบ นมัสการพระเจ้าใหญ่หรือว่ามาปิดทองพระเจ้าใหญ่นี่ก็ ช่วงนี้ยังโควิดยังต่างๆก็ยังอยู่นะครับสวมแมสสวมหน้ากากกันมาพร้อมเด้อครับเด้อ คนหลายๆจังซี่ก็สวมหน้ากากหนึ่งละฝุ่น ยิ่งอากาศช่วงค่ำๆนะครับฝุ่นก็สิหลายพอสมควรเนื่องจากช่วงนี้มันเป็นฤดูแล้งเนาะ ใส่แมสใส่หน้ากากกันสวมใส่กันดีๆ สวมแมสสวมหน้ากากกันสวมใส่กันดีๆ นะครับก็จะค่อยมาเที่ยวมาหยังเอา มื้ออื่น ก็เป็น วันเพ็ญเดือน 3นะครับก็เชิญพี่น้องมา เบิ่งมาเที่ยวก็ได้นะครับซื้อของสิ่งของก็มีมากมายหลายอย่างนะครับให้ซื้อให้ เรียกรับประทานเรียกกินกันได้ตามอำเภอใจนะครับส่วนมหรสพก็มี มื้อนี้รู้สึกว่าสิมีใหม่พัชรีบ่กับหนังลำปอภาพยนตร์ แล้วก็ส่วน มหรสพก็มีไปเรื่อยๆนะครับมีทุกมื้อ นั่นก็เชิญพี่เชิญน้องนะครับมาร่วมทำบุญปิดทอง พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเป็นพระคู่พี่น้อง ส่วนนี้นะครับ3 4 5 6จังหวัดพี่น้องทางเมืองย่างทางปุ่นก็มาเด้อนะครับโคราช ชุมพวงปะไทยก็มากันปีใหม่ นะครับ มากันมาฮอดบัวใหญ่ทั้งบนละนะครับ เป็นจุดศูนย์รวมอยู่ในชุมชน กลางๆ ระหว่าง บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สารคาม ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามเดี๋ยวจะมีภาพ มืออื่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ภาพมือวันที่ 11นะครับ ช่วง 5 โมงแลง ที่วัดหงษ์กราบขอบคุณทุกท่านครับอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดถูกใจแนะนำได้เด้อพี่น้องเอ้ยทุกผู้ทุกท่านนั่นแหละนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ